วันนี้เรามารีวิวกล่อง หกสิบเก้า บาท ชุดสุดท้ายนะครับที่ลงเซเว่นเนาะก็คือชุด G C D ศูนย์หก นะครับเป็นของแคนแกนบูนะครับมาเดี๋ยวเราไปดูการ์ดข้างในกันเลยว่ามีอะไรบ้างสองใบหลังกล่องนะครับก็เหมือนกล่องอื่นนะครับมี quick shield แล้วก็มีกิฟต์ประจำ clan เนาะซึ่งจะมี สอง ด้านนะครับผมส่วนของ G Unit นะครับก็จะได้มาอย่างละใบเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มจากตัวแรกเลยนะครับว่ามีความสามารถอะไรบ้าง เงื่อนไขการ stride ของตัวนี้นะครับผมก็คือต้องทิ้งตัวชื่อเหมือน van และ con นะครับใน G Zone ถ้ามันคว่ำอยู่เนี่ยมันจะไม่ถูกหงายโดยเอฟเฟกหรือค่า cost ใดๆนะครับแล้วก็ถ้ามันหงายอยู่นะครับเราจะสามารถ stride โดยไม่ต้องจ่ายค่า cost ได้นะครับก็คือ stride ฟรีนั่นแหละแล้วก็ auto vanguard นะครับเมื่อ guardian คู่แข่งลงสนามนะครับ cost ทิ้งเกรดหนึ่งหรือต่ำกว่าจากมือของเราหนึ่งใบแล้วก็ retire การ์ดนั้นนะครับในโรดแอค vanguard นะครับ turn ละครั้ง cost counter blast หนึ่งเลือกหงายการ์ดที่มีชื่อเดียวกับตัวนี้นะครับที่คว่ำอยู่ใน G Zone เนาะเลือกการ์ดจาก drop นะครับไม่เกินตามจำนวนการ์ดที่หงายอยู่ใน G Zone ของเราบวกหนึ่งนะครับก็คือถ้ามีหงายสองเนี่ยเราก็สามารถเลือกได้สูงสุดสามใบนะครับหรือเลือกแค่สองใบก็ได้เนาะ call การ์ดทั้งหมดนะครับลงช่อง rear guard ที่ต่างกันนะครับในสภาพ hollow ถ้าคุณ call สามใบหรือมากกว่านะครับตัวนี้ได้คีบวกหนึ่งนะครับแล้วก็ auto vanguard นะครับเมื่อเริ่มช่วง battle phase ของเราเนี่ยเลือก unit ของเรานะครับตามจำนวนการ์ดที่ติดชื่อในรถนะครับที่อยู่ใน drop ของเราเนี่ยจนจบ turn นะครับตัวที่เลือกเนี่ยจะได้พลังเพิ่ม ห้าพัน นะครับต่อมาตัวนี้นะครับ auto vanguard นะครับเมื่อจบการต่อสู้ที่ตัวนี้ตีนะครับ cost counter blast หนึ่งเลือกหงายการ์ดที่ชื่อเหมือนกับตัวนี้นะครับแล้วก็ทิ้งมือหนึ่งใบดูการ์ดบน deck เราได้สี่ใบนะครับส่งการ์ดไม่เกินหนึ่งใบนั้นลง drop นะครับแล้วก็สับ deck นะครับเลือกการ์ดใน drop ของเราหนึ่งใบนะครับ call ลง rear guard ตามจำนวน G ที่หงายอยู่ของเราหนึ่งใบนะครับจนจบ turn ตัวนั้นเนี่ยจะได้รับพลังเพิ่มอีก ห้าพัน นะครับแอค vanguard turn ละครั้ง cost counter blast หนึ่งหงาย G ของเราหนึ่งใบนะครับค้นหาการ์ดจาก deck ของเราเนี่ยไม่เกินห้าใบนะครับแล้วก็ส่งการ์ดเหล่านั้นเนี่ยลง drop นะครับแล้วก็สับ deck เนาะ call การ์ดสองใบนะครับจาก drop ลง rear guard นะครับตามจำนวน G ที่หงายหน้าอยู่ทุกๆหนึ่งใบนะครับ unit เหล่านั้นเนี่ยจะได้รับพลังเพิ่ม ห้าพันจนจบ turn นะครับเรือผีแบดบาวดี้นะครับ auto vanguard มาจบการต่อสู้ที่ตัวนี้ตีนะครับ cost counter blast หนึ่งทีการ์ดมือของเราสามใบนะครับเอาตัวนี้กลับเข้า G Zone ในสภาพหงายนะครับแล้วก็ ride เกรดสามจาก drop ของเราไม่เกินหนึ่งใบนะครับในสภาพ stand เนาะต่อมาเป็น G guard นะครับ auto นะครับเมื่อเข้าสู่ช่องการ์ดถ้าการ์ดใน drop ของเรามี ห้า ใบหรือมากกว่าเนี่ย cost นะครับ soul blast หนึ่งจนจบการต่อสู้นะครับตัวนี้นะครับได้ shield เพิ่ม ห้าพัน แล้วก็หลังจากนั้นนะครับถ้ามี drop สิบ ใบหรือมากกว่าเนี่ยจะได้รับ shield เพิ่มอีก ห้าพัน นะครับแล้วก็ถ้ามี สิบห้า ใบหรือมากกว่าเนี่ยจะได้รับเพิ่มอีก ห้าพัน นะครับตัวนี้นะครับ auto นะครับเมื่อตัวนี้เข้าสู่ช่อง guardian นะครับ cost counter blast หนึ่งเลือก rear guard ของเราหนึ่งใบนะครับ retire อยู่ในนั้นเนาะเลือก normal unit นะครับที่ติดชื่อผีน้อยนะครับจาก drop zone ของเราหนึ่งใบเนี่ย call ไปช่อง rear guard ที่ไม่มี unit อยู่นะครับตัวนี้เนี่ยจะได้รับ shield เพิ่มอีก หมื่น นะครับตัวนี้นะครับ auto จีเบกหนึ่งนะครับเมื่อเข้าสู่ช่อง guard cost soul blast หงาย G guard ที่คว่ำอยู่ของเราหนึ่งใบเลือกการ์ดจาก drop zone ของคุณที่มีเกรดต่างกันสองใบนะครับคุณสามารถ call การ์ดเหล่านั้นลงช่อง guardian ได้นะครับมาในส่วนของเกรดสามนะครับเริ่มจากตัวของไนรถภาค V นะครับ auto vanguard นะครับเมื่อ rear ของเราตีหรือ boost เนี่ยตอนนั้นเนี่ยจะได้รับพลังเพิ่ม ห้าพันจนจบการต่อสู้นะครับแล้วก็ จะ retire ตัวนั้นเนี่ยเมื่อจบการต่อสู้นะครับก็ auto vanguard นะครับเมื่อตัวนี้ตีนะครับ cost counter blast หนึ่งเลือกแถวแนวตั้งหนึ่งแถวนะครับขอการ์ดไม่เกินสองใบนะครับจาก drop ลงในแถวแนวตั้งที่เลือกนั้นแล้วก็ถ้า vanguard ของคู่แข่งไปเกรดสามหรือสูงกว่านะครับตัวนี้เนี่ยจะได้รับพลังเพิ่ม หมื่นจนจบการต่อสู้นะครับได้มาสองใบนะต่อมาก็เป็นในรถภาค G นะครับ auto turn ละครั้ง G break สองนะครับเมื่อ rear guard ของเราเนี่ยตก drop zone นะครับ cost นะครับโม deck เราสามใบนะครับแล้วก็เราสามารถเนี่ย call การ์ดนั้นลงช่อง rear guard ได้ auto vanguard นะครับเมื่อถูก stride ทับ cost counter blast หนึ่งนะครับเลือกการ์ดจาก drop ของเราไม่เกินหนึ่งใบเนี่ย call การ์ดนั้นลงช่อง rear guard นะครับและ unit นั้นนะครับจะได้รับพลังเพิ่ม สองพันจนจบ turn นะครับวันนี้ก็ได้มาสองนะ call ในมือนะครับตัวนี้จะไม่สามารถถูก normal call ได้เนาะแล้วก็ call van rear นะครับใน turn ของเราเนี่ยตัวนี้จะได้รับพลังเพิ่ม สองพัน ตามจำนวนการ์ดใน drop นะครับแล้วก็ auto rear guard นะครับเมื่อจบการต่อสู้ที่ตัวนี้ตีนะครับ retire ตัวนี้เนาะได้มาสองใบนะครับในมิด auto limit break นะครับเมื่อ unit clan แกนบูนะครับ ride ทับตัวนี้เนาะเลือก van ของเราหนึ่งใบเนี่ยตัวนั้นจะได้รับพลังเพิ่ม หมื่น นะครับแล้วก็เลือกการ์ด clan แกนบูจาก drop ของเราไม่เกินสองใบเนี่ย call ตัวนั้นทั้งหมดเนี่ยลงช่อง rear guard นะครับ unit ที่ถูก call โดยความสามารถเนี่ยจะพลังเพิ่ม ห้าพันจนจบ turn นะครับแล้วก็เมื่อจบ turn นะครับ retire unit นั้นทั้งหมดนะ call vanguard นะครับใน turn ของเราเนี่ยถ้าจำนวน rear guard clan แกนบูของเราเนี่ยมีสี่ใบหรือมากกว่านะครับตัวนี้ได้พลังเพิ่ม สองพันแล้ว call van rear เนาะมีขุนนางนะครับมาสองใบต่อมาเป็น Night Storm นะครับมี auto hollow เนาะเมื่อลงช่อง rear guard นะครับแล้วก็ auto rear guard นะครับ G เบหนึ่งเมื่อจบการต่อสู้ที่ตัวนี้ตี vanguard นะครับถ้าตัวนี้อยู่ในสภาพ hollow นะครับ cost counter blast หนึ่งนะครับเลือกการ์ดที่ไม่ใช่ตัวนี้นะครับจาก drop zone ของเราหนึ่งใบเนี่ย call ตัวนั้นลงช่อง rear guard ที่ไม่มี unit อยู่นะครับแล้วก็ auto นะครับเมื่อ unit นี้เข้าสู่ช่อง vanguard นะครับ cost counter blast หนึ่ง soul blast หนึ่งนะครับเปิดการ์ดบน deck เราห้าใบนะครับค้นหาการ์ดที่มีความสามารถ hollow ไม่เกินหนึ่งใบจากที่ดูทั้งหมดนะครับเราเอาขึ้นมือจากนั้นสับ deck นะครับใบนี้ได้มาหนึ่งใบเนาะกิเชตนะครับ call van rear ใน turn ของเรานะครับถ้าเรามีการ์ดใน drop สิบใบหรือมากกว่าเนี่ยตัวนี้ได้พลังเพิ่ม ห้าพัน นะครับ auto rear guard นะครับเมื่อลงสนาม cost ทิ้งการ์ดมือของเราหนึ่งใบนะครับส่งการ์ดบน deck ของเราสองใบลง drop นะครับแล้วก็นำการ์ดหนึ่งใบจากใน drop นะครับที่ไม่ใช่คีเชตกลับขึ้นมือเนาะมาสองใบนะครับ call ในมือนะครับตัวนี้ไม่สามารถถูก normal call ได้เนาะแล้วก็ auto rear guard นะครับเมื่อตัวนี้ตีนะครับจะได้รับพลังเพิ่ม หมื่นห้าพัน จนจบการต่อสู้นะครับแล้วก็เมื่อจบการต่อสู้นะครับจั่วหนึ่ง retire ตัวนี้เนาะได้มาสองใบนะครับคอลัมบาดนะครับ auto van rear นะครับเมื่อลงสนาม cost counter blast หนึ่งค้นหาการ์ดจาก deck เราไม่เกินหนึ่งใบนะครับแล้วก็ส่งลง drop จากนั้นสับนะครับแล้วก็ call การ์ดไม่เกินหนึ่งใบจากใน drop นะครับความสามารถนี้นะครับสามารถใช้ในชื่อเดียวกันได้ turn ละครั้งนะครับได้มาสองใบเนาะตัวนี้นะครับมีความสามารถ hollow เนาะ auto G break หนึ่งนะครับเมื่อตัวนี้เข้าสู่ช่อง rear guard จาก drop เนาะ cost counter blast หนึ่งเลือก retire rear guard ของคู่แข่งไม่เกินหนึ่งใบนะครับจากนั้นถ้า unit นี้อยู่ในสภาพ hollow นะครับจั่วการ์ดหนึ่งใบได้มาสองนะครับตัวนี้นะครับเมื่อเข้าสู่ช่อง rear guard จาก drop เนาะ soul charge หนึ่ง counter charge หนึ่งนะครับได้มาสองใบนะ act ใน drop นะครับ cost ใบตัวนี้ใบอื่นนะครับจาก drop ของเราหนึ่งใบนะแล้วส่งการ์ดบน deck ของเราหนึ่งใบลง drop นะครับเราก็สามารถ call ตัวนี้ลงช่อง rear guard ได้แล้วก็ counter charge หนึ่งนะครับได้มาสองนะเบนชี่นะครับ auto นะครับเมื่อลง rear guard จาก drop นะครับ cost soul blast หนึ่งจั่วหนึ่งแล้วก็ตัวนี้ได้พลังเพิ่ม สี่พันจนจบ turn นะครับได้มาสองใบนิโกโบนะครับ act ใน drop นะครับก็ทิ้งการ์ดมือของเราหนึ่งใบนะครับนำการ์ดใบนี้กลับไปไว้ใต้ deck นะครับแล้วก็ call เกรดหนึ่งจาก drop ของเราหนึ่งใบนะครับลงช่อง rear guard ถ้าใน drop ของเรานะครับมีการ์ดสิบใบหรือมากกว่านะครับเราจะสามารถ call โดยไม่สนเกรดได้นะครับมาสองตัวหัวเรือโครงกระดูกนะครับ act rear guard นะครับ cost rest rear guard ของเราสองใบนะครับส่งการ์ดบน deck ของเราห้าใบลง drop นะครับได้มาสองใบนะ call van rear นะครับใน turn ของเราเนี่ยถ้าการ์ดใน drop ของเรามีห้าใบหรือมากกว่าเนี่ยตัวนี้ได้พลังเพิ่ม ห้าพันนะครับแล้วก็ auto van rear นะครับเมื่ ลงสนามจากบนมือนะครับดูการ์ดบน deck ของเราได้ ห้า ใบนะแสดงเกรดสามที่เจอนะครับเอาขึ้นมือแล้วถ้าเราเอาการ์ดขึ้นมือเนี่ยเราต้องทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบนะครับต่อมาก็เป็นทอมมี่ของภาค G นะครับ auto นะครับเมื่อเข้าสู่ช่อง rear guard จากบนมือนะแสดงเกรดสามบนมือของเราหนึ่งใบนะครับแล้วก็ search เกรดสามนะครับจากใน deck ที่ติดชื่อไนโรสเนาะเอาขึ้นมือนะครับจากนั้นทิ้งการ์ดมือของเราหนึ่งใบแล้วก็ front ในมือนะครับเมื่อเราจะทำการ stride นะครับตัวนี้จะเกรดบวกสองนะครับมาสองใบตัวนี้นะครับเป็นตัวปลดเบรกเนาะก็ข้อ rear guard นะครับถ้า van ของเรามีความสามารถ limit break เนี่ยความสามารถนั้นจะทำงานแม้เราจะมี damage น้อยกว่า สาม ก็ตามนะครับ ตัวนี้ได้มา หนึ่งใบนะ ต่อมาเป็นตัวเริ่มนะครับ มีความสามารถ Forerunner เนาะ ก็เมื่อถูก ride ทับนะครับ ก็จะย้ายลงช่อง rear guard ได้ แล้วก็มี Hollow นะครับ แล้วก็ auto นะครับ G break หนึ่งเมื่อตัวนี้เข้าสู่ช่อง drop zone จากช่อง rear guard ด้วยความสามารถ Hollow นะครับ ได้ counter charge สองเนาะ นี่ได้มา หนึ่งใบนะครับ ต่อมาก็เป็นคีเทคนะครับ auto rear guard นะครับ G break หนึ่งเมื่อ van ของเราตีนะครับ เอาตัวนี้เข้า soul เนาะจั่วหนึ่งใบแล้ว van พลังบวก หมื่น จนจบการต่อสู้เนาะได้มา สอง ใบนะครับคีติ้งไตนะครับ ก็ถ้าเราจะทำการ stride ตัวนี้เนี่ยจะถือว่าเป็นเกรดสามนะครับ ได้มา สอง ใบคี Sentinel นะครับ shield สามหมื่นนะครับ ได้มา สอง ใบดอ พี จี นะครับ ได้มา สอง ใบคีเทคนะครับแอค rear guard นะครับ cross เอาตัวนี้เข้าสู่ soul นะครับ ถ้า van ของเราเป็น clan แกนบูเนี่ยจั่วการ์ดไม่เกินหนึ่งใบนะครับ ได้มาสองแป้นนะครับ Hollow auto G break หนึ่งนะครับมาเข้าสู่ช่อง rear guard จาก drop zone นะครับ ถ้าตัวนี้อยู่ในสภาพ Hollow นะครับ เลือก unit อื่นของเราไม่เกินหนึ่งใบเนี่ย unit นั้นนะครับจะได้พลังเพิ่ม หมื่น จนจบ turn นะครับและจนจบ turn นะครับ unit นี้จะได้รับความสามารถ auto นะครับเมื่อถูก retire จากช่อง rear guard นำการ์ดนี้กลับเข้า deck แล้วก็สับนะครับ ได้มา สอง ใบฮิลธรรมดาของภาค V นะครับได้มา สอง ใบ ต่อมาก็เป็นฮิลเทคนะครับ auto นะครับเมื่อการ์ดนี้ถูกทิ้งเพื่อเป็น cost ของ G guard นะครับ cross bind การ์ดนี้ในสภาพหงายนะครับแล้วก็เลือก bind heal trigger ใบอื่นจาก drop ในสภาพหงายนะครับเลือก counter charge หรือ soul charge หนึ่งนะครับได้มา สอง ใบ แล้วก็ใบสุดท้ายนะครับเป็นตัวเริ่มของภาค V นะครับเมื่อถูก ride ทับนะครับจั่วหนึ่งแล้วก็ถ้า van ของคู่แข่งเป็นเกรดหนึ่งหรือสูงกว่าเนี่ยนำคิวคิวขึ้นมือหนึ่งใบนะครับก็จบไปแล้วนะครับกับการรีวิวกล่อง หกสิบเก้า บาทแคนแกนบูเนาะชุด G C D ศูนย์หก นะครับแล้วต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีจากบริษัทคิดไอคิดนะครับที่ส่งของมาให้เรารีวิวนะครับก็ขอขอบคุณมากนะครับผมก็คลิปนี้นะครับหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยหากชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย